วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัวกล่อง CarPlay Touch นะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้กับตัวApple CarPlay นะครับ คันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เป็น Mazda 2 ที่ใส่คอนโซลของ CX-3 นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นพวงมาลัย Ken Style นี่นะครับปึ๊บ โอเค มาถึงพูดถึงกล่องตัวนี้ก่อนเลย กล่องตัวนี้ เอาไว้ทำให้ Apple CarPlay เนี่ยสามารถดู YouTube Netflix TV ออนไลน์ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟ ไม่ทำให้หมดประกันนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ เพียงแค่เราแชร์อินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็เสียบสายตัวนี้เข้าไปที่ช่อง CarPlay นะครับ เราก็สามารถที่จะบันเทิงได้เลย Netflix เราได้sign in ไหมวะ อ๋อ ยัง โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองลุกทีวีก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทีวีออนไลน์นะครับ เป็นฟรีทีวี นะครับ ก็ ช่องก็จะครอบคลุมค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับ ช่องวัน
หงขาว นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
เดี๋ยวผมให้ดูค่อนข้างชัดมากนะครับ
วันบันเทิงมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมขาบันเทิงวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้เวลาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อช่วงสายๆของวันนี้ที่ผ่านมาพี่รัศมีแขเปิดใจผ่านสื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็
นี่นะครับ กด back ก็จะกลับไปช่องนะครับ เปลี่ยนช่อง แล้วก็ สามารถที่จะใช้แผนที่ Google Map ได้ด้วย ตัวนี้เวลาที่เรานำทางอยู่นะครับ ถ้าเราไปเล่นแอปอื่นเสียงมันก็จะคอยเตือนนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้บอกเป็นแบบเส้นทาง ว่าเป็นแถบขึ้นมาอะไรเงี้ย YouTube ได้หมดนะครับ แล้วก็ถ้าใครใช้ iPhone ครับ สามารถยิงภาพจากมือถือเนี่ยขึ้นไปได้ เดี๋ยวเราลองเปิดดู เดี๋ยวลองดูแอปนี้ก่อน ก็เป็น YouTube ทั่วไปนะครับ อันนี้ถ้าเป็นตัวมือถือก็ง่ายๆเลยครับเราไปที่แอป YouTube ครับ กดแอป คลิปไหนก็ได้ครับคลิปหนึ่ง ตรงมุมขวามันจะมี รูปนั่นอะแคสใช่ ไม่ใช่ครับ รูปนั่นแหละจอกด AirPlay ครับHappy Cast พอกดปุ๊บ ภาพมันก็จะยิงขึ้นมาอย่างนี้ ง่ายๆ ทีเราขี้เกียจพิมพ์เนาะขี้เกียจ search กดอย่างนี้
อุ้ย เทคนิคการ clean ทำความสะอาดว่ะ โอ้โห คัดแยกสิ่งสกปรกออกจากน้ำได้ง่ายดายโดยใช้พลัง
มือถือเราก็ปิดได้นะครับ
<laughs> สวัสดีคุณผู้ชมนะครับนี่คือ Marvel Avengers part ที่เปิดกล่อง
ปิดจอไปเลยครับ เนี่ย
บอกเลยว่าเราเข้ามาที่รังเขา
ปิดจอได้เลย
เราก็ต้องรื้อของให้หมด
โอเค
เอาว่า ไม่รอดบอกเลย
ยิ่งถ้าเป็นพรีเมียมนี่ก็ปิดแอปไปได้ด้วยเลยนะครับ
เปิดให้หมด
โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้อ้ออีกอันนึงเวลาเข้าเกียร์ถอย
หนูควรโชว์ของจริงให้พวกเอมได้รู้แล้วว่าแม่จาวิส
เข้าเกียร์ถอยกล้องติดเลย เห็นไหมฮะเข้ากลับครับ
ผมว่า ตั้งใจทุกอย่างก็เป็นไปได้ครับคุณขาด คุณชอบ
โอเคครับผม